สวัสดีค่ะนี่นะคะน้องภูเบศก็หัดใส่โซ่นะคะ แต่ไม่ได้ผูกไว้นะคะ แต่ก็มัดไว้กับขาเฉยๆนะคะ จะอยู่หัดให้น้องใส่โซ่ แต่ไม่ได้ผูกไว้แบบกับหลักนะคะ แบบตอหม้อ ดู ไม่ชินนะสิ หนูก็ต้องใส่ให้ชินนะ <laughs> เพราะเดี๋ยวโตขึ้นหนูก็ต้องได้ใส่ เอ๊ะ จะกินโซ่ได้ไง กินโซ่ไม่ได้นะภูเบศอย่ากินโซ่นะ แอะ คายออกเลย แอะ <laughs> กินไม่ได้ มันกินไม่ได้ กินได้ไงนะ เขากินไม่ได้ อะ เล่นโซ่ <laughs> เดินถนัดไหมน่ะ ฮะ หนูเดินถนัดไหมน่ะ
อร่อยนั่นน่ะ
เป็นไงบ้าง <laughs> เดินมาหาพี่เร็ว เร็ว แล้วหนูเหยียบโซ่ไว้น่ะ ขาหลังหนูอ่ะ หนูเหยียบโซ่ไว้มันเดินได้ไหม <laughs> เดินลำบาก เดินยากไหม ดึงโซ่ออกอ่ะ ดึงโซ่ออก ดึงโซ่ออก ไป เดินไปไหน หนูจะเดินไปไหน ทางนี้เร็ว มาทางนี้เร็ว มาหาพี่ปอเร็ว หนูกินนมเหรอครับ น้องกินนมเดี๋ยวไปดูน้องฝัก นี่นะคะ ดูดนมจุดๆเลย ทางนี้ก็จะไม่ค่อยชัดนะคะ แสงมันเข้า ก็เลยต้องมาหาน้องฝั่งนี้นะคะ เพราะน้องอยู่ฝั่งนี้ หิวนม กินเลย กิน กินนมจะได้นอน พักผ่อน แล้วค่อยมาเล่นใหม่ เดี๋ยวพี่โฟจะเอาฟุตบอลให้เล่น ต้องนอนตื่นก่อนนะ น้องหายใจ
โซ่ยาวไหมคะ
โซ่
ยาวไหม
ฮะ
ยาวไหม
ไม่ค่อยยาวแต่ก็น้องพอเดินได้เดินไม่ได้นิดนึง
เดินมาถึงนี่ไหม
ฮะ
เดินมาถึงนี่ไหม
เดินได้ เขาไม่ได้ผูกไว้
เอาเหรอ
อืม แค่ใส่ขาน้องไว้เฉยๆ ให้น้องชิน อร่อยไหมน่ะ กินนม แม่ ใครใครอยากรู้นี่
ก็
ทำไมนมมันเยอะแท้ในในตัวน่ะ
ก็ลองเยอะอาสิ
จะเข้าไปทำไม
ก็ตอนท้องเขาบำรุงไว้
บำรุงไว้เยอะ
กินอันเนี้ยไว้เยอะมันเจียว
มันแก้ว
อันนี้เลย
เดินเล่นกับพี่แป้งได้ไหมน่ะ เดินเบาๆนะ <laughs> ยังไม่ชินเดินเบาๆนะ แสงมันอาจจะสะท้อนนิดหนึ่งนะคะ เดี๋ยว ไปไหน มานี่เร็ว เออ เออ
มันยังเป็น
เออ เออ
นี่
เออ
มันเข้าซอกซอก ในไอ้นั้น ซอกมันเข้าซอกอะไร
ได้ไหมน่ะ
ซอกน็อต ต้นขาออกหมด
อ๋อ
ขอกินไหมล่ะ
<laughs> พ่อจะใส่ให้ผมทำไมเนี่ย <laughs> พ่อจะใส่ให้ผมทำไมเนี่ย นะ เอา เอา เดิน <laughs> โอ้ เดินใหญ่เลย จะสะดุดขาตัวเองล้มนา
มาช่วยมา ช่วย
เร็ว <laughs> มันก็จะหลวมๆนะคะ ยังไม่ผูกแน่นมาก เออ เออ โซฟาดขา มันจะเจ็บนะนั่น เดี๋ยวเจ็บขาโลกภูเบศครับ
นั่นน่ะ
อ่าชุบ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 
นู่น นะคะ
อืมเร็วเออ มานี่มาทางนี้ดิ ทำให้ใครดูนะทำให้ป้าดูเหรอ
ทำได้เปล่าเนี่ยก่อน
ผมทำได้ ผมทำได้ นู่น หนู หนูลองนอนซินอนได้ไหม นอนได้อยู่แหละ แม่เขาผูกโซ่สั้นๆเอง แม่เขาก็นอนได้ เออ เล่นโซ่ <laughs> เน่ เฮ้ บังกล้อง เน่พี่พลอยบังกล้อง เน่ <laughs> ผู้เบส
อะไรเนี่ยจะเอาอะไรเนี่ย อืม
ตั้งขี้มูกใส่
เป่าให้ เป่าให้ เพียง ดู หนูเหยียบไว้น่ะ เริ่มจะเดินได้ไหมหนูเหยียบไว้อ่ะ ขาหลังหนูอ่ะ <laughs> น้องยังไม่ชิน หนูเหยียบไว้น่ะ เดี๋ยวก็เจ็บขาหรอก เลนโซ่ เลนโซ่ เออ โอ้ยน้อย <laughs> ผู้เบส ผู้เบสครับ ไง แม่เอาบอลมาให้เล่น
อย่าเหยียบเออเหยียบ
เย็บ เย็บ จะเล่นถนัดไหม
จะคาบทำไมอะฮะ
มีโซ่นะพ่อผูกโซ่ไว้จะเล่นถนัดไหม
ไม่ใช่คาบเนาะไม่ใช่คาบ อย่าคาบ
ครับ เขาไม่ได้ไว้คาบ เขาไว้ให้เตะหนู ไม่สาคาบเขาไว้ให้เตะ No.
เมื่อกี้ได้ยินว่า เราเอาไว้ให้ข้าเขาไม่ได้เอาไว้ให้เตะ
<laughs> เขาไม่ได้เอาให้เตะเอ้ย เขาเอาไว้ให้เตะไม่ได้เอาไว้ให้คาบ <laughs> พูดกลับไปกลับมาเนาะ เตะอะเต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 ะเร็ว เตะไป เตะไปเร็วเตะไปเร็ว แนะ <laughs> เล่นได้ไหม <laughs> ระวังล้มนะ เออ แตกกว่านี้แหละ บอลใหม่ด้วยเพิ่งสูบเอง ก็ถ้าเกิด เอฟ ซี ท่านใดชอบใจคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ